อยู่กับช่อง The Kids Channel นะครับผมตืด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 มาแล้วทุกคนตอนนี้ครับ เราสามารถสร้างของใหม่ได้แล้ว ซึ่งเพื่อนไม่เคยรู้ว่าเราสามารถทำอันนี้ได้นะครับผม นี่ทุกคนทุกคนสงสัยว่า เนี่ยโอ้ทำไม่ นี่ต้องใช้แบบนี้นะครับผม แบบนี้นี่แบบนี้ปุ๊บอ่าปุ๊บอ่ามันจะกระโดดขึ้นไม่ได้ใช่ไหมทุกคน คนที่โหดที่สุดอะเขาจะทำอะไรอ้า งงดิงงดิบูทก่อน นั่นตอนนี้อยู่รอดได้ร้อยหกวันแล้ว ถ้าเกิดถึงร้อยมันจะมีเป็นแบบคาซีน อ่า แล้วก็ไอ้นี่ด้วยไอ้เจ้าตัวนี้ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ครับผมเขาต้องการจะคุยกับผมนะครับเข้าใจไหมครับอืม <laughs> นะครับผม เจ้าตัวนี้ เขาต้องการเข้าไปอยู่ในนี้นะครับผม ว้า ทำไร
ร้อยสิบห้าวัน
ทำไรโป๊บนั่นเพื่อนเรา
ร้อยสิบห้าวันแล้ว
เฮ้ยสิคู เอาไปเผา อืมติดใส่ กด E กด E กด E นี่ก็ตายอยู่นั่นแหละทำไมตายเนี่ย โอ้ ลำบากคนอื่นลำบากแล้วเนี่ย ไม่มีป๊าป๊าเนี่ย เออ ช้าอยู่นั่นแหละ ทำอะไรเนี่ยเอาเท้าไปติดทำไม เออ ทำอะไรท่าแปลกๆอะ เฮ้ยท่าแปลกๆท่าแปลกๆก่อน ท่าแปลกๆเอาไม่ออกเลย เฮ้ยอืมเก็บเออเออมันจะเล่นกับป๊าป๊า อืมมันจะเก็บมันจะเก็บป๊าป๊ามันจะเก็บ
นั่นผ้าพันแผลนั่นนะติน
ไหน
นั่นน่ะอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ไหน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 
นั่นน่ะผ้าพันแผลอยู่ที่เท้านั่นปะไม่ใช่
อ้าวแล้วซุปโห
เหลือแล้ว
อืม
โอ้ยทำไมซุปเหลือเยอะ
เอาดิ มาซุปจัดการ จัดการไป นี่ทุกคนคือแบบว่าเราต้องสร้างวิถีใหม่ครับผม ไป ตบตบตบโปปะซาซิตบตบประสบไพรปะซาโซ ตินใช้ของของเพื่อนหมดเลย ที่เขาฟาร์มมาอะไรอ่ะ
ตินไม่หาผ้าพันแผลให้ป๊าป๋าเหรอ
หาทำไมอ่ะ
ป๊าป๋าจะได้มีชีวิตอยู่
เดี๋ยวใช่
มีไหม
รอให้เพื่อนหา
บอกเพื่อนหาผ้าพันแผลหน่อย
เดี๋ยวชุบครับ นี่ หาผ้าพันแผลหน่อยสิ หาผ้าพันแผลหน่อยสิ โอ้ย ขอหา ผ้าพันแผล หน่อยสิ
นี่คือเป็นอมตะแล้วเหรอ
ฮะ
ไฟไม่ดับตลอดแล้วเหรออ๋อมีปั่นมีปั่นน้ำมันเหรอติน
ใช่ มีปั่นน้ำมัน
แล้วก็ไฟไม่ดับแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่มีปั่นน้ำมันอ่ะ มันไม่ใช่ เราไม่มี
แล้วก็ช่วยอะไรไหมน้ำมัน
ไปหามาเดี๋ยวนี้ ขอ ขอ อืม มาละ เขาช่วยตัวตึงไง ตัวตึงสุดโหด เออ ว่าจะเอาไปขังแล้วป๊าป๊าก็เกิดใหม่แล้วป๊าป๊าก็ตาย
เฮ้ยเกิดแล้วเหรอเอ้า
ใช่
เขามีแล้วทำไมเขาไม่ช่วยแบบป๋าไปละไปลุยลุยต่อ
เอาเพิ่งหาได้เนี่ยไง วัดเยอะวะ อุ้ยป๊าป๊าดู ซุปอะไรเนี่ย ซุปอะไรเนี่ย <laughs> โคตรเยอะเลย เราใช้แปรง
นี่กวางเขาไม่มาแล้วนะกวางเขาไปแล้ว
ออกไปเลย โอ้ยฟ้าผ่าป๊าป๊าเห็นข้างล่างไหมน่ะ เห็นข้างล่างสุดไหม
โอ้ร้อยสองยี่สิบสี่วัน
ป๊าป๊าดู ดูข้างล่างก่อน
ทำไมอ่ะ
ดูข้างล่างดูข้างล่าง
มีอะไร
ดูข้างล่าง
มันมีอะไรมามีบางสิ่งมา
กล่องทองกล่องทองกล่องทอง
ได้แล้วของทองอ่ะ
เอ้าล่างสุดอ่ะ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวจิมไปหาป๊าป๊าไปด้วยนะนะ
ใช่เหรอ
เห็นใครอยู่ตรงกล่องไหนตรงนู้นอ่ะ
ป๋าเนี่ย
เอาเหรอ หรือบอกว่าไปหากล่องไปตรงกล่องทองกับปาตินได้ไหม
อุ้ยได้เพชร
ขอร้องเถอะป๊าป๊า มีใครเอาไหม ทุกอย่างทรงพลังหมดแล้วอาตินอะ ยังอยู่แถวหมีด้วย
โหดมากเลยนะ
มันขยับแล้วไอหมี อาหารอ๋อไม่เป็นไร ไอดิน
นี่ก็กล่องทอง อ่ะดินทำไมนะ
ไอดินพาให้เล่น
เอาตินป๊าป๊าได้กระบองเอาตินอ่ะ
เฮ้ยเอาเลยป๊าป๊า
ดีไหม
ฆ่ากระต่ายทีเดียวตาย
มันมันมาแทนในนั้นอะ
แค่เลย
มันมาแทนหอก อาวุธเอาไว้ตีสัตว์ไง
ไม่ตินก็มีหอกด้วย
เหรอ
มัน
หอกมันหายไปแล้วของป๊าป๊าตะกี้
เหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่
เอาไว้ตีหมาป่าไงเอาติน
ใช่ หมาป่าที ตีสองทีตาย แล้วก็อันนี้ก็ แค่ ยิ่งเป็นอันนี้นะ เอา
ต้องกลับบ้านไหม
เอาจริงดิเอาจริงดิ
ไม่เหรอ
ป๊าป๊า
มาแล้ว
ตินได้ที่ ตินได้อันอาวุธ โอ้ยเกะกะ อืมทีเดียวแตก ป๊าป๊ามันมาแล้วล่ะ ก่อนป๊าป๊ารอถึงสักครู่หนึ่งนึง เฮ้ยป๊าป๊าดูแผนที่ตรงนี้ก็ได้
อืม
มันมาแล้ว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  นี่ป๊าป๊าติมีครบครบเซตเลยไฟฉายทรงพลัง
ไหนมันมายัง
นี่
มันมายัง
นี่ นี่
เราก็เอาค้อนนั้นทุบมัน มาแล้ว
ทุบประมาณสองสามทีแต่มันนานอยู่นะ
มายัง
ใช้เวลานานมาก
มาแคมป์ยัง
ไม้กายสิทธิ์มาแล้ว
มาแคมป์ยัง
เห็นมันมีเรียกอยู่นะ อืม
ยิงยัง
โอ้ป๊าป๊ามาตรงนี้ดิ
มันมาแล้วเหรอ
เอ้าแล้วไอ้กวางมาจากไหนอะ
มาแล้ว เอากวางมาทำไมอ่ะ ปตินมันมาด้านหลัง
อะไรที่รู้แล้ว
ไอตัวที่ยิงนั่นน่ะ
มันกลัวเหมือนวันแรกเลย โอ้ย
ธรรมดา
ร้อยยี่สิบสี่แล้วเหรอ นะ โอ้ยโคตรกากเลยไอ้เพื่อนเนี่ย แล้วให้มันยิงกันเองทำไมน่ะ ใครมันทำวะนั่นน่ะโคตรฉลาดเลย เออไปป๊าป๊าเดี๋ยวติ้งขอ อืมอืม อืม ยิงไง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  ยิง อุ้ยแครอทเพียบ ตอนเนี้ยที่ที่เราต้องการเลย
ปตินกี่วันแล้ว เขาบอกว่าวันนี้กวางตาแดงมา
ป๊าป๊ามันไม่กี่วันเองนะทำไมกวางมัน
เขากลับมาอีกแล้วเหรอ
มันจะ ถามว่าทำไมมันเร็วเขาเอาเขาเอาที่นอนไงที่นอนมันจะช่วยเพิ่มวันแล้วก็ เอ่มหาเด็กด้วย คือคืนนี้จินจะไม่ออกไปไหน เนี่ยอยู่ได้ร้อยวันเนี่ย น่าเสียดายที่พรุ่งนี้ป๊าป๊าไปแล้ว
ไม่เป็นไรเราก็ได้เยอะแล้วนี่
แถมถ้าเกิดได้สองร้อยเนี่ยนะ ดีช่ำเลย
เอาตินไป หลบไปในบ้านก่อนเลยไป
ทำไมอ่ะ
แปรงฟันก่อนเลยลูก สามทุ่มแล้ว ไปเอาแปรงฟันมาก่อนเลย ถุงยักษ์ก็ตินได้
อุ้ย พุ่งจูดกระจูจูด เอาแค่เนี้ย อืมแค่เนี้ย แล้วก่อนไปอยู่อุ้ยขนหมี ป๊าป๊าใครเอามาเนี่ยขนหมี ที่อยากได้สุดๆเลย